สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเปิดใบงานไปที่หน้า เจ็ดสิบ เลยค่ะ อ่า วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาการลบ แต่จะต้องใช้ความสัมพันธ์ของการบวกการลบ ซึ่งคุณครูก็จะมาอธิบายและมาเฉลยว่าเราควรเขียนอย่างไรและลบอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กันก่อนเลยค่ะ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ ลูกค้าต้องการซื้อทุเรียน หกพันห้าร้อย กิโลกรัม ชาวสวนเก็บทุเรียนได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ชาวสวนต้องเก็บทุเรียนเพิ่มอีกเท่าไหร่ จึงจะเพียงพอสำหรับขายลูกค้า อ่า นักเรียนคะ มาดูประโยคสัญลักษณ์ค่ะ สำหรับประโยคสัญลักษณ์นะคะ ตรงนี้จะต้องแก้ไขนิดนึงนะคะนักเรียน อ่ะ จากเดิมตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ มันไม่ใช่เครื่องหมายบวก เพราะว่ามัน หกพันห้าร้อย บวกกับอะไรก็ไม่ได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ จริงๆมันเป็นเครื่องหมายลบนะคะ อ่า มันมีสองประโยคสัญลักษณ์ก็คือ หกพันห้าร้อย ลบสี่เหลี่ยมเท่ากับ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ และ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บวกกับสี่เหลี่ยมเท่ากับ หกพันห้าร้อย อ่ะ วิธีการคิดข้อนี้เขาบอกว่าให้นักเรียน ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบยังไงเอ่ย เขาถามว่าจะต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่ใช่ไหมคะ สิ่งที่เขาถามก็คือชาวสวนต้องเก็บเพิ่ม อีกเท่าไหร่ อ่ะ ตรงนี้คือสิ่งที่เขาถาม ถ้าเราคิดง่ายๆเลยก็คือ หกพันห้าร้อย คือสิ่งที่ลูกค้าจะต้อง ซื้อถูกไหมคะ แต่ชาวสวนเนี่ยเก็บได้เป็นแค่เท่าไหร่เองคะ อ่า แค่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ แล้วเหลืออีกเท่าไหร่ ที่ยังเก็บไม่ได้ ดังนั้นเราก็ต้องใช้ประโยคสัญลักษณ์ของการ ลบนั่นเองนะคะ เราก็ต้องเอา หกพันห้าร้อย มาลบกับ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ที่เราเก็บไปแล้ว แล้วก็จะเหลือว่าที่เหลือ จะเก็บอีกเท่าไหร่นั่นเอง ครูก็จะเขียนว่า หกพันห้าร้อย ลบกับ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ บรรทัดที่หนึ่งก็คือเขียน จำนวนของตัวตั้งก็คือ หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย นั้นก็คือ ลูกค้าต้องการซื้อทุเรียนจำนวน หกพันห้าร้อย บาท ก็เขียนเลยค่ะ ต่อไปในบรรทัดที่สองก็คือ ตัวลบใช่ไหมคะ สิ่งที่เราจะลบก็คือ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ มันเป็นสิ่งที่ชาวสวนเก็บทุเรียนได้นั่นเองนะคะ จากนั้นในบรรทัดที่สาม เราก็จะได้คำตอบว่าชาวสวนต้องเก็บทุเรียนเพิ่มเท่าไหร่ เราก็จะต้องเอามาลบกันนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มลบกันเลยค่ะ อ่ะ เราจะเริ่มจากหลักสุดท้ายใช่ไหมคะ ศูนย์ ลบศูนย์ได้ ศูนย์ ต่อไปค่ะ ศูนย์ ลบห้า ได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องไปยืมตัวข้างหน้า ก็คือยืมห้า ห้าก็จะเหลือสี่ คราวนี้ก็ได้หนึ่งมาจากห้า และใส่ตัวมันเองก็คือ ศูนย์ สิบ ลบห้า เหลือ ห้า ต่อไป สี่ ใช่ไหมคะ มันกลายเป็นสี่ตรงนี้แล้ว มาลบกับสองได้ สอง ต่อไปค่ะ หก ลบห้า เหลือ หนึ่ง อ่า ชาวสวนจะต้องเก็บทุเรียนเพิ่มก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เราก็ได้มาแล้วตรงนี้นะคะ เราก็เอามาเขียนเลยค่ะ ที่ดังนั้น เขียนตรงนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ่า ใช่ไหมคะนักเรียน ก็คือ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ นี้เกิดจากสิ่งที่ชาวสวนเก็บได้ แล้วเขาต้องเก็บเพิ่มอีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จึงจะได้ทุเรียน หกพันห้าร้อย ที่ลูกค้าต้องการนั่นเองนะคะ อ่า ตรงนี้คุณครูเขียนหน่วยผิดนะคะนักเรียน อ่า ตรงนี้เราต้องเขียนหน่วยไม่ใช่บาทค่ะ คุณครูเขียนผิด มันจะต้องเป็นหน่วยของอะไรคะ กิโลกรัม ตรงนี้เป็นหน่วยของกิโลกรัมนะคะ อ่า เป็นหน่วยของกิโลกรัม เพราะว่าเวลาเราชั่งผลไม้เราชั่งเป็นกิโลกรัม อ่า กิโลกรัม สุดท้ายคำตอบที่เราต้องเขียนคือสิ่งที่เราหาได้เมื่อกี้ก็คือเท่าไหร่คะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ข้อนี้เสร็จแล้วค่ะ มันจะเป็นโจทย์ปัญหาที่เราจะต้องคิดแยกให้ออกว่าเขาถามอะไร บวกหรือลบ สำหรับตรงนี้ในกรอบนี้ค่ะ ถ้านักเรียนดูแล้วมันอาจจะงง นักเรียนก็ลองคิดจากโจทย์ไปเลยนะคะ มันจะง่ายกว่า ว่าเราจะต้องบวกหรือจะต้องลบนะคะ สำหรับหน้านี้นักเรียนก็สามารถที่จะทำตามคุณครูได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนก็มาถามคุณครูในไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ